ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับวันพั้นแมนเวอร์ชันอาจารย์วันในตอนที่ 147 ครับ ในตอนนี้เนี่ยเนื้อหาค่อนข้างเยอะแต่ใจความสำคัญจริงเนี่ยมันน้อยมากเลยนะครับ เรียกว่าเป็นตอนที่มีน้ำเยอะมาก แต่มันไม่ใช่น้ำที่ไม่ดีนะครับ มันเป็นน้ำที่ดีเลยล่ะ เพราะเราจะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของตัวละครที่ชื่อว่าจักรพรรดิเด็กครับ และเรื่องราวนั้นจะเป็นอะไรเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับ เดี๋ยวเราตัดเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า
สวัสดีครับ ผมพีจาก Dice Destiny นะครับ ตอนนี้ผมได้ทราบถึงปัญหาของตัวบริการแอปสตรีมมิ่งที่มีปัญหาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะทั้งจากทางลูกค้าและจากทาง NF Streaming เอง ดูเหมือนว่าสาเหตุของปัญหาเนี่ยจะมาจากที่ตัวต้นทางครับ มีการตรวจสอบแบบใหม่ในการใช้งาน ตัวผมในฐานะที่เป็นคนกลางนะครับ จึงอยากมาแจ้งว่าตอนนี้หลังจากที่ได้พูดคุยกันครับ ทาง NF Streaming เนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจและกำลังเร่งแก้ปัญหาให้อยู่นะครับสำหรับใครที่รอไม่ไหวอยากเคลมบริการ ได้มีการติดต่อทางฝั่ง NF Streaming ไปแล้ว แต่ไม่ได้รับการตอบกลับหรือรับการตอบกลับล่าช้า ได้โปรดติดต่อกลับมาที่ทางแฟนเพจของผมแทนนะครับ ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลย เดี๋ยวผมเนี่ยจะช่วยประสานงานส่งเรื่องให้ทาง NF Streaming อีกทีนึงยังไงท้ายนี้เนี่ยผมต้องขอกราบอภัยเหล่าสมาชิกของผมทุกคนที่ได้สมัครไปและเกิดปัญหาขึ้นด้วยนะครับ ผมต้องขอโทษจากใจจริงๆครับ
สำหรับวันพั้นแมนในตอนที่ 147 นะครับ เหตุการณ์จะเปิดมาที่ทางฝั่งของปุริปุริ ได้ใช้ท่าที่มีชื่อว่า Saint Angel Ring ซึ่งเป็นท่าใหม่นะครับ โดยตัวเจ๊แกเนี่ยได้บอกว่าแกเพิ่งได้ท่านี้มา หลังจากที่ต่อสู้กับตัวไรเดนไปครับ โดยท่านี้มันเกิดขึ้นจากที่ตัวเจ๊แกมีความรู้สึกอยากจะปกป้องเหล่าฮันนี่นั่นเองครับ หลังจากป้องกันการโจมตีของพวกกองทัพจักรกลสังหารเสร็จ ปุริปุริก็ระดมท่าการโจมตีทั้งหมดของเธอ เข้าอัดพวกมันจนลาบเป็นหน้ากองครับก่อนที่เหล่าฮันนี่หรือนักโทษของเจ๊แกเนี่ยจะพูดกันว่านั่นมันสัตว์ประหลาดชัดๆ ดูเหมือนว่าไอ้กล้ามนั่นมันน่าจะถึงภัยพิบัติระดับมังกรแล้วนะ ส่วนอีกคนนึงก็บอกว่าเฮ้ยฉันต้องคิดใหม่แล้วล่ะ ตอนแรกเนี่ยกะจะเอามีดไปแทงข้างหลังมาซะหน่อย ดูว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากแล้ว ไอ้พวกจักรกลสังหารมาทำอะไรอยู่วะ ช่วยยิงพลังให้มันมากกว่านี้หน่อยสิ <laughs> ดูเหมือนว่าเหล่าฮันนี่เนี่ยเหมือนพร้อมที่จะแทงข้างหลังเจ๊ตลอดเลยนะครับ ก่อนที่ในตอนนั้นจะมีภัยพิบัติระดับมังกรได้ปรากฏตัวขึ้น มันคือ Machine God Solid ครับ มันได้บอกกับปุริปุริว่าเจ้าจุดอ่อนของเหล่าฮีโร่คลาส S เอ๋ยฮีโร่ผู้อ่อนแอที่สุดในบรรดาจุดสูงสุดข้าจะทำการใช้แส้จักรกลตัดร่างของเจ้าให้เละไม่เป็นชิ้นดี ก่อนจะนำร่างของเจ้าไปทดลอง ต่อจากนี้ไปจะมีเพียงแค่มนุษย์ที่ถูกเลือกเท่านั้น ที่จะสามารถมีชีวิตอยู่แต่เจ้าสดิตยังไม่ทันจะพูดจบเลยครับ ปุริปุริเนี่ยก็พุ่งเข้าไปและซัดมันด้วยหนึ่งการโจมตี จนไอ้เจ้า God Machine สดิตนั้นตายคาที่เลยครับส่วนปุริปุริเนี่ยก็รับบาดเจ็บมานิดหน่อยนะ ดูเหมือนว่าในตอนนี้ไอ้ท่าขนที่เคยป้องกันของเธอ จะมีการอัปเดตความสามารถเพิ่มขึ้นมาครับถึงเราจะเห็นว่าฉากเนี่ยมันมีเลือดพุ่งเต็มไปหมด แต่ตัวปุริปุริได้บอกไว้ว่าเลือดของเธอที่ไหลออกมาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากแค่แผลตื้นๆเท่านั้น ไอ้ทางเหล่าฮันนี่ก็บอกว่า <laughs> พวกมึงคิดยังไงกันบ้างล่ะ คิดว่าจะหาทางหนีจากอีเจนี่ได้ไหม แล้วภาพไว้ตัดกลับมาที่ปุริปุริเนี่ยยังคงปกป้องเหล่าฮันนี่อยู่นะครับและไม่ใช่เพียงแค่ปุริปุริเพียงคนเดียวนะครับเหล่าฮีโร่คลาส S คนอื่นๆที่พวกเราไม่ได้เห็นหน้ากันมานานมากคือถ้าอิงตามตอน on air ในชีวิตจริงเนี่ยก็ 3-4 ปีนะครับพวกเขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นด้วยเช่นกันก็จะมีหมาเฝ้าบ้านหมูพระเจ้าแล้วก็ซิลเวอร์แฟงนั่นเองครับแต่ทางด้านของซิลเวอร์แฟงหรือแบงเนี่ยเราไม่นับเขาว่าเป็นฮีโร่แล้วนะครับเพราะว่าเขาได้เกษียณตัวเองไปแล้วนะและภาพจะตัดกลับมาที่ฮีโร่คลาส S คนหนึ่งที่มักจะโดนยำตีนอยู่ตลอดคือไม่รู้ว่ามันเป็นฮีโร่คลาส S ได้ไงหรือเพราะความสามารถของมัน นั่นคือซอมบี้แมนนั่นเองครับใช่แล้วครับตอนนี้ซอมบี้แมนได้แพ้ให้กับพิบัติระดับมังกรที่มีชื่อว่าแมชชีนก็อดอิกุโระครับโดยมันได้บอกว่ามันจะเอาร่างของซอมบี้แมนเนี่ยไปทำการทดลองซะจริงๆมันโคตรแอบเสียดายเลยนะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเตือนไว้ว่าพวกฮีโร่คลาส S นั้นแข็งแกร่งมากโปรดให้ระวังตัวไว้แต่พอต่อสู้จริงเจ้าอิกุโระก็รู้สึกว่าซอมบี้แมนเนี่ยมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนี่หว่าซอมบี้แมนก็เลยพยายามจะรีดเค้นข้อมูลครับคือตรงนี้ผมไม่รู้นะว่าที่ซอมบี้แมนแพ้เพราะเขาอยากจะรีดเค้นข้อมูลหรือเขาอ่ะไม่มีความสามารถในการต่อสู้กับมันได้จริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาเพิ่งออกมาจากห้องทดลองที่อยากจะปลด limiter ตัวเองป่ะอันนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าซอมบี้แมนเนี่ยพยายามถามข้อมูลครับจนเขารู้ว่าไอ้พวกกองทัพจักรกลสังหารน่ะมันก็ถูกแบ่งแยกเป็นซีรีส์มันมีซีรีส์ที่ใช้และทิ้งก็คือพวกกิกกี้นะครับกับอีกซีรีส์หนึ่งเนี่ยจะเรียกว่า God หรือพวก Machine God ที่เราเห็นนั่นแหละโดยเจ้าพวกนี้จะมีหน้าที่ในการคอยเก็บข้อมูลเหล่าศัตรูครับและส่งไปยังศูนย์กลางเพื่อทำการประมวลผลต่างๆรวมไปถึงเก็บเกี่ยวพวกเหล่าฮีโร่ที่พ่ายแพ้ในการต่อสู้เอาไปดัดแปลงเพื่อเพิ่มพลังให้กับกองกำลังของมันครับโดยในตอนที่ซอมบี้แมนได้ถูกเจ้าอิกุโระพาตัวไปเนี่ยดร.จีนัทก็อยู่ด้วยนะครับดร.จีนัทได้บอกว่าฉันเตือนนายแล้วนะซอมบี้แมนว่าตอนนี้ตัวนายเนี่ยยังไม่พร้อมถ้ามันจะเกิดอะไรเลวร้ายขึ้นมาจริงๆแล้วก็ฉันคงจะต้องขอจุดชนวนระเบิดที่ฝังอยู่ในร่างกายของนายนะเพราะงั้นอย่ามาโกรธฉันที่หลังล่ะซอมบี้แมนแล้วเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่จักรพรรดิเด็กที่เขากำลังหลบการโจมตีจากกองทัพจักรกลสังหารและสวนกลับไปโดยฝูงหุ่นยนต์นกของตนนะครับโดยในตอนนั้นจักรพรรดิเด็กก็ได้รับการติดต่อจากเพื่อนๆซึ่งเพื่อนๆของจักรพรรดิเด็กได้บอกว่านี่เรารู้แล้วนะจักรพรรดิเด็กว่านายเนี่ยได้แอบเข้าคลังข้อมูลซึ่งดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นไปตามที่พวกเราตกลงกันนี่นาก็ที่เหล่าเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับจะทักมาว่า Hi อิซุมุอิซุมุเนี่ยคือชื่อจริงของจักรพรรดิเด็กนะนายเป็นยังไงบ้างทางด้านของจักรพรรดิเด็กก็ได้บอกไปว่าเขาอ่ะกำลังยุ่งอยู่แล้วก็ตอนนี้มันมีกองทัพจักรกลสังหารอยู่เต็มไปหมดเลยเพราะงั้นทุกคนอ่ะต้องดูแลตัวเองดีๆด้วยนะก่อนจะมีการเปิดเผยความจริงครับว่ากลุ่มลับของจักรพรรดิเด็กเนี่ยมีชื่อว่ากลุ่มโรงเรียนกวดวิชาโดยเจ้ากลุ่มโรงเรียนกวดวิชานี้ก็จะรวบรวมเด็กตัวตึงที่มีมันสมองระดับจักรพรรดิเด็กเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับเรียกว่าพวกเขาเป็นเด็กที่คอยทำให้โลกนี้สามารถหมุนไปได้คือมันอธิบายไว้แบบนี้นะแบบตึงมากจริงนะส่วนใหญ่เด็กๆพวกนี้จะมีการเข้าร่วมกับพวกการจัดแข่งขันเกมอะไรประมาณนั้นนะครับทางด้านของเพื่อนๆของจักรพรรดิเด็กก็เลยบอกว่าพวกเขาอ่ะอยากจะช่วยเหลือจักรพรรดิเด็กนะอยากจะเป็นพลังให้จักรพรรดิเด็กก็ได้บอกไปว่าไม่ได้นี่มันไม่ใช่เกมนะมันต่างกันมันมีชีวิตจริงเป็นเดิมพันทางด้านของเพื่อนก็เลยบอกว่านี่พวกเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอจักรพรรดิเด็กก็ได้นิ่งไปสักพักเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้สัมผัสกับคำว่าเพื่อนมานานมากแล้วเหมือนกันจักรพรรดิเด็กเลยตอบกลับไปว่าก็เพราะเป็นเพื่อนเลยไม่อยากให้มาเสี่ยงอันตรายยังไงล่ะแต่เพื่อนๆของจักรพรรดิเด็กก็ดูเหมือนจะไม่ได้สนใจนะครับเพราะแต่ละคนเนี่ยก็แข็งแกร่งพอสมควรบางคนก็ผลิตกองทัพหุ่นยนต์ไว้บางคนก็ผลิตปืนยิงจากบนฟ้า บางคนก็ผลิตหุ่นยนต์ยักษ์ บางคนเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะช่วยคอยแฮ็กข้อมูลให้จักรพรรดิเด็กที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยตะคอกกลับไปว่าพวกนายหยุดเลยนะ อย่ายื่นมือเข้ามาสอดมันอันตรายเกินไป ก็จักรพรรดิเด็กจะบอกว่าขอโทษที่ตะโกน แต่เพราะฉันเป็นห่วงนายจริงๆเพราะงั้นได้โปรดขอร้องล่ะไปที่หลุมหลบภัยเหมือนกับคนอื่นๆเถอะเดี๋ยวฉันจะจัดการเองก่อนเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่เจนอสที่ทำการถล่มแลบทดลองแห่งแรกของเมทัลไนท์จนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย และเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าเมทัลไนท์ไม่อยู่ที่นี่สินะแลบทดลองเหลืออยู่อีก2และก็ตัดจบในตอนที่ 147 ไว้แต่เพียงเท่านี้เลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันพั้นแมนเวอร์ชันอาจารย์วันในตอนที่ 147 ในตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เห็น moment ดีๆของความเป็นแบบเด็กจริงๆอะนะครับของจักรพรรดิเด็ก ซึ่งผมว่ามันก็ดูน่ารักดีนะ ส่วนในตอนหน้าเนี่ยผมจะได้เห็นลูกรักของผมได้โบยบินหรือเปล่า เดี๋ยวเราเนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้เจออีกทีในคลิปหน้าสเกตกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าจ้านี่
ถ้านึกถึงแอปสตรีมมิ่งต้องนึกถึงเรา NF Streaming